สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผมปีตุจางทำไมต้องลงทุนให้ได้กำไร เพราะว่าการลงทุนช่วยสร้างกำไรได้มากกว่า ได้กำไรต่อวันที่ดีทำรายได้ให้เราดี ความสำเร็จเร็วกว่าสายฟรี ต่อมาจะลงทุนเท่าไหร่ถึงจะขุดบิทคอยน์ได้ดีครับเพื่อนๆคำตอบคือต้องซื้อกำลังขุดบิทคอยน์ 20,000 GH ในระยะการลงทุนระยะยาวนะครับจำนวนซาโตชิที่ต้องซื้อในสัญญา 15 ปี ก็ประมาณสัก 1 บิตกว่าๆนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะลงทุนได้นะครับตามยอดที่เพื่อนๆต้องการเพื่อนๆสามารถที่จะนำยอดในการซื้อกำลังขุดไปคำนวณในกระเป๋าคอย.coth นะครับเพื่อนๆจะรู้ว่าจะต้องซื้อกำลังขุดหรือจะต้องชำระเนี่ยในการซื้อกำลังขุด 20,000 GH ประมาณ 1 บิตกว่าๆเนี่ยนะครับในสัญญา 5 ปีเพื่อนๆจะรู้ว่าเท่าไหร่นะครับในกำลังขุดนั้นๆที่เพื่อนๆต้องการ ผมย้ำว่าคุ้มค่าแน่นอนสำหรับมือใหม่ที่กำลังลงทุน ผมแน่ใจนะครับว่าในการซื้อกำลังขุดของเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังในการเริ่มต้นที่จะลงทุนในการทำเหมืองขุดบิทคอยน์ในการเช่าเหมืองขุดบิทคอยน์นั่นเอง สัญญาที่ถูกกว่านั้นก็คือสัญญา 3 เดือน 6 เดือนนะครับหรือประมาณ 1 ปีหรือ 3 ปีในสัญญานี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะจับต้องได้ในการที่จะซื้อกำลังขุดนะครับสำหรับมือใหม่สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการกำลังขุดเริ่มต้นนะครับก็คือ 1,000 GH เพื่อนๆสามารถที่จะซื้อได้ ถ้าเพื่อนๆซื้อไปแล้ววันนี้ 1,000 GH นะครับพรุ่งนี้เพื่อนๆสามารถที่จะมาซื้อ 1,000 GH ต่อได้ หรือจะเพิ่มสัญญา 6 เดือนต่อได้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆมาดูวิธีการคำนวณกำลังขุดบิทคอยน์กันสำหรับการคำนวณการซื้อกำลังขุด 20,000 GH ว่าจะได้กำไรต่อวันเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับดูตามวิดีโอนี้เลยนะครับว่าเพื่อนๆจะขุดบิทคอยน์กำไรต่อวันเท่าไหร่ย้ำว่าดูตามวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการซื้อกำลัง 20,000 GH เพื่อนน่าเข้าใจแล้ววิธีการทำกำไรวิธีการลงทุนให้ประสบความสำเร็จในการซื้อกำลังขุดสามารถได้ซื้อเพิ่มสัญญา 3 เดือน 6 เดือน 1 ปีนะครับ3 ปี 5 ปี แล้วก็แบบ 15 ปี แล้วก็แบบตลอดชีพแล้วก็มีสัญญาใหม่ขึ้นมาก็คือ 99 ปีนะครับแต่ผมแนะนำสำหรับใครที่ต้องการซื้อกำลังขุดแบบตลอดชีพมันน่าจะคุ้มกว่าและดีกว่าแน่นอน เพราะว่ากำลังขุดของคุณจะไม่มีวันหมดสัญญาในการขุดซาโตชิหรือบิทคอยน์นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะดูคลิปวิดีโอการถอนและดูคลิปวิดีโอที่ผมอธิบายเรื่องของกำลังขุดในช่องปิโตจังและช่องถามมาตอบได้อ่านออนไลน์นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรละขอบคุณมากครับสวัสดีครับ